สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ครับผม นี่ก็อยู่กับช่องร็อกกี้ อินดี้ สายจ๊วดครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูยันม่านะครับ AW 82V ครับ จะออกทำงานวันแรกครับของฤดูกาลนะครับ หลังจากที่จอดซ่อมบำรุงเสร็จหมดเรียบร้อยนะ ก็ต้องไปลองระบบครับ ลองระบบว่าการเกี่ยวหลังจากที่ช่างมาตรวจสอบตรวจเช็คให้นะครับ ก็มีเปลี่ยนสกีครับ เปลี่ยนสกีออกนะครับ แล้วก็ตั้งโซ่ เช็คระบบตู้นวดนะครับ มาดูกันว่าจะผ่านไหมหรือจะได้แก้ไขอะไรไหม เปลี่ยนแท็กไปหนึ่งเส้นครับคันนี้นะครับ มาดูเจ้าสองจะเอารถขึ้นนะครับ มันก็จะสูงสูงกว่ารถคูโบต้านะครับ ทรงรถจะสูงกว่านะครับผม ยันม่าสูงกว่าใหญ่กว่าครับ เวลาเร่งเครื่องเขาก็จะเสียงดังกว่านิดนึง เนื่องจากว่า โอ้ เบียดพอดีเลยบ่ ไปทางพุ้นแน่ เบียดหลาย เบียดหลาย ไปทางพุ้น เบียด เบียด มันเบียดมาทางพี้หลาย แท็กมันเบียด ซุ้มล้อทางพุ้นมันห่าง คือบ่เอายาง ยางนี่เถอะ เดี๋ยวยกขึ้นอีก ยกขึ้นอีก แต่ถอยไปก่อน เบียดไปทางพุ้นก่อน เบียดไปทางพุ้นก่อน เออ เบียดไปทางพุ้น จังสะบัดมา พอ พอ ซิกไปทางพุ้นมานี่ พอแล้ว พอแล้ว ซิกไป เออ นั่นละ บิดขึ้นมา พอ พอแล้ว บัดขึ้นจังจำเอา เรียบร้อยครับ พอ รถบ่อยู่ รถบ่อยู่ ดึง ดึง ดึงคันโยกกลับไว้ก่อน ดึงคันโยกกลับไว้ก่อน มันสิชน มันสิชน ดึงคันโยกกลับไว้ เออ มันสิชน ถอย ถอยอีก ถอยอีก คอนโทรลมันแข็ง เอาน้ำมันหยอด พอ ให้มันถ่วงพอดี เออ พอแล้ว รถล็อกเลย นี่ครับ รูดมันล็อกเกียร์ไว้ดิล่ะสอง ไอ้เฮาดับเครื่องแล้วรูดล็อกเกียร์ไว้เลย อย่าไปเชื่อใจเบรกมือ เออล็อกใช้เกียร์ M เกียร์โลไว้เลย มันจังบ่อันตราย นี่ครับ
มาเป็นแบบนี้นี่มันเบียด
แม่นเฮาขึ้นมาฟังทุนมันห่างอยู่แล้วเฮาเร่งเอาบาดนี้ให้มันห่างจักหน่อย ให้มันห่างนี่ให้มันห่างซ้ำข้างหลังนี่มันสิพอดี ตัวไปซิก ตีเลี้ยวหัวมันมามันก็เลยนั่น
บ่แต่ตอนนี้เป็นทางนี้ไว้นะเบียดพุ่นตอนเอามา
<laughs> มันต้องเฮาต้องเบิ่งว่ามันควรสิห่างส่ำใด โอ้แน่นอนขนาดครับ
เนี่ยครับ
นี่ตะปู
กินงาน
อย่างเงี้ยจักหน่อยวันตะปูเสีย ตอกอยู่ ตอกมัดอยู่เลย โอ้ นี่แหละตัวนี้มันจะมักหลุดเสีย คันบ่มีตัวล็อกใครอยู่เขายังจอปิ่นล็อก ตะปูน้อยห้อยแม่นอยู่ดอกจอน้อยโพดจอซ้ำตะปูซี่พอดี มื้อนี้ออกงานมื้อแรกครับ เอา ก็ ทำงานลุล่วงพี่น้องอันสลักเก่ามัน สลักเก่ามันต้องเป็นตัวใหญ่ๆแบบนี้เขามาจ่อใส่เอา นี่ครับ ทีมงาน เสียอ้นครับ สร้างอ้นมื้อนี้ น้องนุ่งเพิ่นมื้อแรกครับ ออกไปทำการ เทสระบบ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ <laughs> อ้าวนี่ก็
มาข้างหน้าหลายบ่
ให้มันกดทั้งหน้ารถไถมันยังสิขับง่าย อย่าให้มันเด้ง อันนี้มันอยู่ซ้ำกลางพอดี ตัวนี้มันอยู่ซ้ำกลางพอดี แต่ว่าคันเอามาหน้าหลายมันสิขับยาก เพราะว่านี่สังเกตบ่ห้อยล้อเขาเบียด ถ้าเฮาสังเกตห้อยล้อเขาเบียดปุ๊บ ตัวนี้ถ้าเฮาเอามาหลายมันสิชนไฟเฮา ให้มันสิแต่ว่าให้มันกดหน้าไว้มันจะขับง่ายขับรถ เอาเสือกมาหยัง ฮะโอ้ยไกลๆแล้วนี่โอ้โหดอก เอาอีหลี
มื้อนั้นคันบ่ค่านั่นถอยตกรถมื้อนั้น
เอามันเบรกบ่อยู่ติ
บ่มาขึ้นคอนกรีตนี่
โอ้ยค่อยขึ้นเอา
เขาหลอกกันนะออกแม่
โอ้ยบางปีเอามาบางหน้ามันก็
เขาตัดออกจาก
โอ้ เออ
รถไถจนถึงบ่ขึ้นเนาะ
<laughs> เฮ็ดหูกระต่ายไว้
จังว่าเนี่ย เฮ้ยบ่แม่นซื้อนะมารับดีกว่า
เสือกสิมันสิอยู่บ่
จังว่าบ่คือสเตย์ดึงเนาะ
แม่นคันบ่สเตย์ก็เอาโซ่ โซ่แล้วเป็นคอเกี่ยวเร่งคือของเฮาเห็นบ่นั่น
ว่าเบิ่งคืออยู่บ่ทดสอบมันคืออยู่บ่ แม่นบ่เนาะ
เอา โอ้ยมันสิอยู่ให้มึงบ่เนาะสอง
มันบ่คือ
เอาผูกไว้ก่อนละเพื่อไว้เอา
ผูกไว้เอาเพิ่นให้ผูกกับผูกด้วย
หามันไหลต่ำรถไถมันสิยาก นี่ครับ ก็ดึงไว้ครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ
เฮ็ดไปซั่น
ก็ นั่นละผูกมาเหมือนนั่นละเอามัดจุ่มเลย
มันคือบ่ไหลมา
บัดเสือกตัวพุ่นจังเอาไปพุ่นจังดึงโยงไปพุ่น เออ นี่ ป้องกันครับป้องกันรถไหลไปชนรถไถครับ
ทางก็บ่ดีบ่ดี
โอ้ยทางขี่ไล่คักแม่นบ้านเฮาไปบ้านขี้ตุนนี่แหละ ไปบ้านบัวทองนี่แหละ
บ่ต้องเรียนเขาบ่ทางห้องเรียนสิเด้
โอ้แล่นออกคอนกรีตเอาออกมาพี่เลย
ตัดอยู่ เขาสิแล่นเขาเรียนเขาไปทางคู่ออกมาทางห้องเรียนหน้าบ่ได้เสือ
<laughs>
โหแท้เลยรถนักเรียน เอาผ้ามา
ดึงไปพุ่นเลย ดึงรอดไปพุ่นรถเออ นี่ครับ หลังจาก จอด มาครบหนึ่งฤดูกาลถึงฤดูกาลใหม่ก็ เอาออกทำงานครับมือแรกก็ คำคุ้นๆเด้อ มันๆบ่ว่าไผครับเกี่ยวเขา บ่มีไผอยากเจอปัญหารถเสียของผมโดนมาแล้วครับปีนี้
มันเป็นหยังคือจังว่าสอง
ฮะ
มันเป็นหยังคือจังว่าสองว่า
โอ้เปลี่ยนลูกปืนล้อซื้อ เปลี่ยนลูกปืนโลเลยซื้อ บ่ได้ซ่อมหยังเปลี่ยนโลเลย
มาห่วย จังเดี๋ยว
เพราะว่าคันหนึ่งมันบ่ได้เฮ็ดหยังเด้ก็เลยเอามาเปลี่ยนลูกปืนโลเลย
เอาจากพุ่นแล้วดึงค่อยดึงไหลมา เอาตัวพุ่นก่อน
เออบ่ต้องตัดดอก
เอาตัวนั้นมันบ่มันสิได้ผูกล้อรถไปอีกนะ
<laughs> พูดรถ
ล้อรถตัวอันนี้ยังมันลง
บ่อันเอาหน้าตัวเอาเกี่ยวมาขันเลย
บ่
เกี่ยวขันใส่พื้นเลย
เออมันมีอันเขาจ่อไว้อยู่
เอาอันหัวยิงสังกะสียิงเลย
เอายิงยึดไว้เลย
มันยังบ่เดือนได้หน่อยเอาไปกิ้งเลยนี่
โอ้ยของเฮาได้ไปรุดเสียอยู่บ้านบัว <laughs> ไปฮอดรถเอ้ายางกูไปใช้วะ อยู่หายเลย ดึงย้อนขึ้นไปอีกก่อนเอาเสือกตัวนี้มาลอยหูกระต่ายเอาตัวส่วนมันนี่ เออบ่ดึงขึ้นดึงขึ้น ดึงขึ้นได้หลาย
โอ้ย45 บาทนึงหรอ
เออ
โอ้ยบ่ถ้าบ่ยอมเด็บบ่ไปหรอก ที่จริง ใส่สูตรล็อกก็
ต้องซื้อเสือกผ้าพอกทั้ง
เสื้อผ้าหรอกก็แก๊กก็แก๊กไข่
บ่เสือกผ้าแบบ
บ่แบบนี้แล้วมันดีเลย
แบบนี้มันเจ็บมือมันหัดแล้วมันยืดมันบ่แน่น
โอ้ยมันบ่พีกดอก
บ่ที่จริงเพิ่นยานมันไหล
โอ้ย
<laughs> มันบ่ได้พลิกเพิ่นยานมันไหล
ต้นไหนก็ห้องรอที่ดอก
ของผมยังบ่มีเบรกใส่เกียร์ไว้เอาเบรกบ่มีจักคันนั่นใส่เกียร์ไว้แล้ววันเตี้ยงแฮงขับรถวันตะมาบิน นี่ครับ ครับ ทีมงานเถ้าแก่อ้นครับ มื้อนี้ เพิ่นออกทำงาน ฟ้าฝนก็ โอ้ จะส่งสิบ่เป็นใจครับ ดวงนี้ แต่ว่าก็ฮ้อน มีแดดออกมาหน่อยๆ ครับ เพิ่นก็สิพากันกินข้าวกินน้ำแล้วก็สิออกไปทำงาน ส่วนของผมก็รอเบิ่งแสงแดดครับ ถ้าแดดบ่มีก็ต้องจอดครับ ไปละนะ มือขับ โซเฟอร์ เถ้าแก่จังไปนำก้น ขี่มอไซค์นำก้น ได้หยังนั่นน่ะ ห้ามถ่ายดิ ถ่ายแน่คนงาม หานม โอ้ย เพิ่นหานมมาให้ผู้บ่าวเพิ่น โอ้ย ขนมปังพร้อม โอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆ น้อง FC นะครับ ที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมครับ อินดี้เฮาก็จอดที่นี่ครับ บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม